พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักวันนี้เราสมโภชพระนางมารีผู้ปฏิสนธินิรมน ในหนังสือปฐมกาลบอกถึงการมีบาปผิดทำให้มนุษย์ไม่สามารถเผชิญหน้ากับพระเจ้า แต่พระเจ้ายังทรงต้องการพบมนุษย์และทรงเรียกเขา เราจึงเห็นความสัมพันธ์ใกล้ชิดอย่างยิ่งระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ ที่บาปทำให้ต้องสูญเสียไปและกลับกลายเป็นความกลัว แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้ายังคงภาคเพียร รอให้พวกเขากลับมาหาพระองค์ ในวันนั้นพระเจ้าเจาะจงลงมา และทำให้เห็นสิ่งที่มนุษย์ต้องสูญเสียไป พระองค์ทรงเน้นถึงบาปที่อาดัมและเอวาได้ทำ แม้เขาทั้งสองพยายามอธิบายแต่ก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงการสำนึกผิด กลับมีเพียงการโทษสิ่งอื่น และโยนความผิดแก่กัน แม้พระเจ้าจะทรงแย้งให้มองถึงสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆ ไม่ใช่มัวแต่ปฏิเสธทั้งที่มีส่วนต้องมีความรับผิดชอบ ขณะที่สำหรับมนุษย์นั้นพระเจ้าทรงตรัสถาม อาดัมและเอวา แต่พระองค์ทรงเพียงกล่าวกับงู เพราะมันเป็นสิ่งชั่วร้ายที่มีแต่การโกหก พระองค์ลงโทษมันในทันที โดยบอกว่า เจ้าจะต้องใช้ท้องเลื้อยไปตามพื้นดิน และกินฝุ่นดินเป็นอาหารทุกวันตลอดชีวิต เราจะทำให้เจ้าและหญิงเป็นศัตรูกัน งูได้ถูกลงโทษ ขณะที่มนุษย์ก็ต้องพบผลของการทำบาปด้วย เรื่องราวนี้ยังเป็นการทำนายถึงผู้ที่จะมาบังเกิดโดยปราศจากบาป คือพระนางมารีผู้ปฏิสนธินิรมน และทรงเป็นภาพของมารดาผู้มีชีวิตทั้งหลายอย่างแท้จริง เพราะพระนางทรงเต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อและนบนอบ ซึ่งแตกต่างจากเอวาที่ไม่เชื่อฟังและทำบาป ขณะที่ในจดหมายถึงชาวเอเฟซัส เปาโลได้สรรเสริญถวายพระพรพระเจ้าในพระสิริรุ่งโรจน์ พระเกียรติ คุณความดี และพระพรต่างๆที่พระองค์ประทานมาในองค์พระคริสตเจ้า ทั้งนี้เพราะพระเจ้านั้นทรงปรารถนาที่จะอวยพรแก่เราในทุกสิ่ง ที่เราสามารถรับได้ โดยเฉพาะในพระพรแห่งชีวิตฝ่ายจิต ที่สูงส่งกว่าสิ่งของต่างๆของโลก เราทั้งหลายล้วนถูกเลือกมาเพื่อให้รับพระพร ให้เราได้เป็นบุตรบุญธรรม เราจึงควรดำเนินชีวิตอย่างไม่มีที่ติ ในหนทางที่ศักดิ์สิทธิ์และดำรงอยู่ในความรักโดยผ่านทางองค์พระเยซูเจ้า เราก็ได้ถูกเลือกไว้เป็นพิเศษล่วงหน้าแล้ว พระองค์ทรงนำให้เราได้สัมพันธ์กับพระองค์และประทานพระหรรษทานจากพระองค์ ผ่านทางผู้ทรงเป็นองค์ความรัก สิ่งทั้งหลายล้วนเป็นไปตามพระประสงค์คริสตชนต้องระลึกถึงความยิ่งใหญ่แห่งแผนการความรอดนี้ ซึ่งเราล้วนได้รับเป็นมรดกคริสตชนที่มีความเชื่อย่อมเห็นว่า พระเจ้าทรงมีสิ่งต่างๆที่จะทำตามได้ตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้มันเป็นไปตามนั้น กิจการของพระองค์นั้นดีเสมอ เราสามารถเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงเตรียมด้วยความใส่ใจ โดยเป็นไปตามแผนการที่มีมาแต่นิรันดร และพระเจ้าทรงกระทำด้วยพระปรีชาญาณ อย่างที่เราเห็นถึงการเตรียมพระนางมารีผู้ปฏิสนธิเรรมนไว้ เพื่อเป็นมารดาของพระเยซูเจ้า และทำให้เรามีความหวังในพระเยซูเจ้า ผู้ที่จะมาบังเกิดเพื่อไถ่บาปเรา เราจึงต้องสรรเสริญพระเจ้าในแผนการความรอดนี้ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงให้โอกาสเราเสมอ แม้เราจะผิดพลาดบ่อยครั้ง ขอให้เราได้สำนึกกับใจใหม่ มีใจสุภาพ และเชื่อฟังพระองค์มากขึ้นในทุกวัน
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด